มีคนหลงเชื่อและลงเข้าไปเล่นจริงๆเยอะมากก็มีผู้เสียหายที่ได้รับ ความเสียหายตรงนี้เยอะจากเพจปลอมที่สร้างขึ้นมาที่ไม่ใช่ใบเตยอาร์สยามเลยอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆจากเพจปลอมต่างๆนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยแล้วยังไงก็จะบอกว่าใบเตยไม่เคยมีพฤติการในการหลอกลวงหรือว่าทำเว็บพนันหรือมีเว็บพนันหรือเพจปลอมจากเว็บพนันใดๆทั้งหมดไม่ใช่นะคะอันนี้ ความเสียหายที่ทำให้แฟนคลับหรือว่าคนรอบตัวเราคนสาธารณะทุกคนที่เป็นแฟนคลับคนรู้จักเราหรือว่าคนในโซเชียลทั้งหมดเนี่ยเข้าใจผิดหลงผิดค่ะว่าเป็นใบเตย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริง มันก็คือไม่ใช่ไงคะข้อที่จริงมันก็คือไม่ใช่ทุกอย่างคือปลอมมาทั้งหมดแต่เอารูปเอาภาพเอาคลิปเราไปโปรโมทเพื่อทำการเขาเรียกว่าทำให้เว็บตัวเองมี engagement มีรายได้เข้ามาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลอกลวงแหละ ใช่ค่ะก็ต้องมาแจ้ง
มีคนที่แบบเผลอเล่นไปแล้วมาบอกกับเราส่วนตัวไหมคะว่าแบบ
โอ้ยเยอะมากค่ะเยอะมากเยอะมาก
ว่าเออเนี่ยเล่นตามใบเตยอะไรอย่างเงี้ยมี
เยอะมากค่ะมีคนหลงเชื่อและลงเข้าไปเล่นจริงๆเยอะมากค่ะ
อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปอะค่ะว่าอย่านิ่งนอนใจถ้าเกิดตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยถูก สร้างเพจปลอมขึ้นหรือว่ามีการนำรูปไปใช้อะค่ะตอนนี้ก็คือมีหน่วยงานเนี่ยท่านผู้การเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเปิดรับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแจ้งความไว้เพราะว่าในวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าค่ะถ้าเกิดสมมติมีผู้เสียหายที่หลงเชื่อไปตามที่เขาปลอมขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาเสียหายจากการที่เขาเห็นภาพคนดังอย่างเช่นคุณใบเตยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมาแจ้งความเอาผิดกับคุณใบเตยได้ซึ่งวันนี้ที่เข้ามาในวันนี้ก็เหมือนกับเรามาลงเป็นบันทึกเป็นพยานหลักฐานไว้ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเชิญชวนตรงนี้อะค่ะ
คือเหมือนเขาเอาวิดีโอหรือภาพอย่างอื่นอะไรเงี้ยมาใส่แต่ว่าอันไหนที่เห็นว่าเป็นคลิปเราที่ engagement ดีๆมีภาพที่แบบค่อนข้างแบบ สามารถดึงดูดคนมาลงเล่นได้อะไรเงี้ยก็เขาก็จะทำขึ้นตลอดเวลาแต่อันนี้ก็เรารู้สึกว่าตัดสินใจมาแจ้งความฟ้องร้องเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยมีแฟนคลับ เข้ามาแจ้งเยอะเยอะมากเยอะกว่าปกติที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะว่าได้เจอเพจปลอมเจอนู่นนี่นั่นแล้วทุกคนก็เข้าไปบางคนด้วยความที่หลงเชื่อนึกว่าเป็นเราจริงๆหรืออย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไป เล่นโดยที่ไม่ได้รู้ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าอันนี้คือเพจปลอมอะไรเงี้ยค่ะก็มีผู้เสียหายที่ได้รับ ความเสียหายตรงนี้เยอะจากเพจปลอมที่สร้างขึ้นมาที่ไม่ใช่ใบเตยอาร์สยามเลยก็เราก็รู้สึกว่าครั้งนี้ก็คงต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องละต้องมาแล้วก็ พอดีเจอหน่วยงานสอท1ค่ะที่จะเห็นจากพี่ฟิล์มโพสต์ลง Instagram ก็เลยไลน์ไปหาพี่ฟิล์มว่าเอ๊ะ อันนี้หนูสามารถไปมาแจ้งความหรือมาร้องเรียนร้องทุกข์หรืออะไรที่นี่ได้ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าองค์กรไหนบ้างที่เกี่ยวกับการ การที่สามารถช่วยเหลือตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะยังไงก็ฝากเตือนด้วยว่าทุกเพจเลยถ้าไม่ใช่เพจที่ติ๊กถูกเดี๋ยวใบเตยจะไปเขาเรียกว่าไปทำติ๊กถูกละ
อ่า Meta Verify
Meta Verify นะคะอันนี้เป็นสิ่งแนะนำที่ดีมากเพราะว่าไม่เคยรู้เลยว่าตัว
Meta Verify ควรจะทำ
Facebook ก็มี Meta Verify เพราะว่าก็จะมีคิดว่ามีแค่ใน
Verify
Instagram หรือว่า TikTok หรืออะไรอย่างนี้ก็ฝากด้วยถ้า อย่าหลงเชื่อถ้าเห็นเป็นการโฆษณาเชิงการพนันหรือว่ามันจะมีอย่างอื่นด้วยที่มีแบบให้เล่นสล็อตให้ ก็
ก็เรื่องเทรด
เหมือนรวบรวมอยู่ในความเป็นการพนันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าไม่ใช่ใบเตยนะคะแล้วก็ ให้ดูให้ดีให้อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆจากเพจปลอมต่างๆนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยแล้ว ก็อยากให้เข้าช่องทางที่ถูกต้องจริงๆที่เป็นของใบเตยอาร์สยามจริงๆค่ะแล้วก็ยังไงก็จะบอกว่าใบเตยไม่เคยมีพฤติการในการหลอกลวงหรือว่าทำเว็บพนันหรือมีเว็บพนันหรือเพจปลอมจากเว็บพนันใดๆทั้งหมดไม่ใช่นะคะอันนี้ย้ำ